เรียกว่าหนีไม่ออกแล้วนะครับสำหรับเทรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังจะเข้ามาแทนที่รถเครื่องยนต์แบบสันดาปด้วยน้ำมันในเวลาอันใกล้นี้ครับ และสำหรับคาวาซากิเองนะครับก็ไม่ลดละนะครับ เดินหน้าซุ่มสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในแบบของตัวเองอยู่เหมือนกันครับ Go with Green Power นะครับนี่คือโปรเจกต์ที่คาวาซากิสร้างสรรค์ออกมา ซึ่งณตอนนี้เราได้เห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมอยู่ 2 โมเดลด้วยกันนะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในงาน EICMA ปี 2022 ที่ผ่านมาครับ ในนามของรุ่น Z e-1 และก็ Ninja e-1 ครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ขุมพลังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะก็คือ 2 แพ็คที่วางอยู่ณตำแหน่งของถังน้ำมันที่ด้านหน้าฮะ ซึ่งผู้ผลิตเคลมว่ามันให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 12 แรงม้าฮะ ส่วนแรงบิดนี่เคลมไว้ที่ 40 นิวตันเมตรครับ ความเร็วสูงสุดตอนนี้ที่แจ้งไว้นะครับคือราว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ซึ่งให้ feeling นี่ก็พอๆกับเรากำลังขับรถ 125 ซีซีราวนั้นนะ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่นี่ครับ0ถึง 100% นะฮะ ก็ใช้เวลาราวๆ 3.7 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่ง ได้ระยะทางราวๆ 70 ถึง 80 กิโลเมตรครับ ช่วงแรกนี้อาจจะติดปัญหาบ้างที่สถานีชาร์จพลังงานนะฮะ คือ อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้ในหัวเมืองหลักซะเป็นส่วนใหญ่ฮะ แต่คิดว่าปัญหานี้ในอนาคตจะได้รับการแก้ไขแน่นอนครับ ทั้ง Z e-1 นะครับในแบบรถ Naked และก็ Ninja e-1 ในแบบรถ Full Fairing นะครับ ก็ เรียกว่าไม่ใช่รถ prototype แล้วนะฮะ เพราะตอนนี้ได้ผลิตและก็จำหน่ายในตลาดอเมริกาและก็ยุโรปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งจากตัวเป็นๆที่เรามีโอกาสได้เห็นในงาน Expo ล่าสุดเลยฮะที่เมืองทองธานี ก็ต้องยอมรับว่าเป็นรถที่น่าขี่น่าคล่อมอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ และสำหรับราคาขายที่เปิดในตลาดอเมริกานะครับสำหรับ Z e-1 นี่คือ 7,299 เหรียญนะฮะหรือราวๆนี่ก็ประมาณสัก 263,000 ฮะส่วน Ninja e-1 นี่ขยับขึ้นมาที่ 7,599 เหรียญนะก็ราวๆสัก 270,000 นะฮะ อดใจรอไม่นานนะครับสำหรับ 2 โมเดลที่จะจำหน่ายในประเทศไทยนะ แต่ราคาจำหน่ายนี่ยังเป็นความลับอยู่นะฮะแต่บอกได้เลยครับน่ารักแน่นอนฮะเพราะเป็นนโยบายหลักเลยนะครับที่ภาครัฐนี่สนับสนุนให้ประชาชนใช้รถจักรยานยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบไฟฟ้าครับ รถยนต์นี่รัฐช่วยเป็นแสนเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ จับต้องได้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมมาจนจบนะครับ โอกาสหน้ามีเรื่องมันๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ สวัสดีครับ